ขึ้นมาที่ ตามตะเข็บชายแดน เนาะบนยอดดอยของ ทางโครงการพัฒนาดอยตุง มาที่นี่ก็เป็นที่ป้ายเวรป้ายไฟ หรือว่าจุดเฝ้าสังเกต ป้องกัน ไฟป่าของหน่วยอาสาพัฒนาดอยตุง ของหมู่บ้านผาแตกบ้านเก่า หรือว่าทางหมู่บ้านห้วยน้ำลินนี่นะครับ ที่ว่าผมมาเอะใจหรือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อของ ชนเผ่าลัวะนี่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเจ้าที่นะฮะทางเผ่าลัวะนี่ก็จะนับถือเจ้าที่มากสังเกตนะครับ อันนี้ เผ่าลัวะไปที่ไหนก็จะนับถือท่านเจ้าที่ สิ่งที่เราเห็นนี้คือเป็นเจ้าที่แบบรูปแบบใหม่นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆ เอาอิฐบล็อก2อัน ขึ้นมา จั่วกันนะครับ ก็กลายเป็นสามเหลี่ยมให้เป็นเจ้าที่ ก็ทำบนก้อนหิน